อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ หมายถึง Microsoft สัญญาพวกเราอะฮะ
ครับ
ว่า
อืม
นะ Windows สิบ ยุติ support แล้วเมื่อวันที่ สิบสี่ ก็คือเมื่อวาน
อืม
นะครับผม ก็เป็นประกาศประกาศอย่างน่าเศร้าว่า Windows สิบ จะไม่สนับสนุนไม่อัป patch support ความปลอดภัยอะไรทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือหลังจากวันนี้ไปเนี่ย
อืม
คุณก็ยังใช้ได้ตามปกติครับ
ฮะ
เพียงแต่ว่าจะไม่มีการ support ใดๆแล้ว และรวมถึงโปรแกรมคอมพิวโปรแกรมใน พี ซี Windows สิบ ต่างๆ เนี่ยก็จะก็จะเรียกว่าหายไป หมายถึงว่าค่อยๆจะหมดระยะของมันไปเองนะครับแล้วก็ไปทุ่มกับ
ฮะ
Windows สิบเอ็ด เต็มตัวเลย
อืม
เออ นะครับแต่ถ้าใครต้องการอยากจะใช้
นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครยังใช้ยังมีใครใช้กันอยู่ป่ะเนี่ย Windows สิบผมเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าใช้นะ Windows สิบ บางคนยังเจ็ดอยู่เลยด้วยซ้ำ
เออ บางคนยังเกลียดอยู่ แต่ผมเชื่อว่าคนที่ยังใช้สิบอะมีอยู่เยอะ
เยอะอืม
โดยส่วนใหญ่นั้นก็คือสเปคไม่แรงพอที่จะอัพมันได้
ฮะอืม
นะฮะ มันก็เขาก็เลยยังต้องค้างไว้อยู่ตรงนี้ไว้ไว้ที่สิบนะครับ และอีกครั้งเนี่ย Windows สิบเอ็ด
อืม
เขาป้องกันแบบว่าคุณต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะนะ ใช้วิธีบายพาสหรือข้ามช็อตไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
เออ มันก็เลยทำให้การใช้ Windows สิบยุ่งยากนะครับ ก็คือวิธีเดียวก็คือต้องอัปเกรดมันถ้าคุณมีตังค์ เออ
อืมฮะ
นะครับ แต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยเขาก็ยังมีทางเลือกให้ใช้ Windows สิบ โดยที่มียัง โดยที่ยังมีอัปเดตความปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
อืม
อย่างที่เราเคยบอกไปนะครับคุณสามารถต่ออายุ
ครับ
Windows สิบ ได้อีกหนึ่งปีนะครับ ผ่านสามช่องทางฮะ
อืม ฮะ
ช่องทางแรกครับ อ่า เปิด Microsoft Account นะครับ เพื่อที่จะสมัคร OneDrive แล้วก็ sync การตั้งค่า แล้วก็ Backup พี ซี เปิดไปนะครับ
อืม
ก็ฟีเจอร์นั้นเรียกว่า Windows Backup อ่า
ฮะ
คุณใช้ คุณใช้อันนั้นเนี่ย คุณก็สามารถใช้ Windows สิบ นะครับ โดยที่มีการ support ความปลอดภัยได้อีกหนึ่งปีฟรีไปเลย
อ๋ออืมนะ
เออ
นับว่าดีอืม
นะฮะ ส่วนลูกค้าองค์กรนะครับ
อืม
ไม่มีตรงนั้น
ฮะ
แต่
อ้าว
Microsoft เขาก็ offer มาให้ก็คือ สามารถซื้อแผนความปลอดภัย
อืม
support ได้อีกสามปี
อ๋อเหมือนเหมือนช่วยช่วยต่ออายุอ่าเรื่องของ
อ่า
Tech Support ได้อีกสามปีก็คือเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดต
อ่า
patch ต่างๆอะไรมาต่อเนื่องขึ้นมา
อ่า ใช่ มีอัปเดตความปลอดภัยให้ต่อเนื่องไปสำหรับลูกค้าองค์กรสามปี ถ้าเขาซื้ออะนะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะอยู่ที่ตกลงกัน
อืม
แล้วแต่ว่าองค์กรไหนจะใหญ่จะเล็กว่ากันไป
อืม
เออ
ฮะ
นะครับ และทางเลือกที่สามครับ
อืม
เออ ไม่ใช่ อันนั้นทางเลือกที่หนึ่ง
อ่า
นั่นทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองฮะ
ฮะ
แลกคะแนน Microsoft Reward หนึ่งพัน คะแนน
อืม
นะฮะหนึ่ง
อ่ะประเด็นแต่คำถามต่อไปคำถามอ่า Microsoft Point นี่เราได้ได้มาจากไหน
ก็การ search Bing ไง
อืม
การ search Bing หรือว่าใช้แอป Bing เนี่ยสะสมคะแนนเนี่ย นะฮะ
อ่า
เนี่ยใครที่ดาวน์โหลดแอป Bing นะแล้วก็ใช้ search search หาข้อมูลหาอะไรต่างๆนะฮะก็สามารถใช้
ฮะ
สามารถแลกได้ Microsoft Reward เอาไปแลกของแลกของอะไรได้ ถ้าคุณมี หนึ่งพัน
อืม
คะแนนเนี่ยคุณก็สามารถต่ออายุมันได้อีกหนึ่งปี
อืม
นะฮะ เออ นั่นคือทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามนะครับถ้าคุณรวยหน่อยนะครับทุกปัญหาแก้ได้ด้วยเงิน
ฮะ <chuckles> อ่ะก็ถูกอืม
นะครับ
อืม
ใช้เงินแก้ปัญหาซะก็คือจ่ายไปเลยสามสิบดอลลาร์
อืม
ช่วงนี้เงินบาทเงินบาทแข็งอยู่ ก็เลยอาจจะถูกจ่ายถูกลงหน่อยนึง
อ่า อ่าฮะ
จากที่เราเคยตื้อ
ประเด็นแล้วสามสามสิบตอนนี้ได้อะไรสามสิบตอนจ่ายไปได้อะไร
ก็ support หนึ่งปีไง
อ่าออกก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ใช้เงินอืม
ใช่แต่ใช้เงินใช้เงินแก้ปัญหาไง
อ่า อืม นะ
เออ แค่นั้นเองง่าย
ว่ากันไปนะ support กันปีต่อปีนะก็ยังคง support อยู่ประมาณนึงแหละ
ๆอืมใช่
นะแต่ว่าก็ระหว่างนี้ก็ถ้าใครที่เริ่มที่จะโยกย้ายใครซื้อคอมใหม่ก็ให้เขาอัพเป็น Win สิบเอ็ดไปเถอะฮะ
เออนะ
ให้เขาเพราะช่วยว่าร้านส่วนใหญ่เขาก็ติด Win สิบเอ็ดให้อยู่แล้วล่ะเอาจริงๆนะเพราะตอนนี้มันก็เป็นตัวที่ใหม่ที่สุด
ใช่ใช่ แต่ แต่แต่เทหรือไม่ว่ากันนะ
เนาะ อืม เออ
เทหรือไม่อีกเรื่องนึงนะเออ
อืม นะ
แต่นั่นแหละแต่ผมเชื่อว่าซื้อเทเถอะฮะจะได้ไม่ไม่มีปัญหาในภายหลังอืม
อะไรอย่างนั้น ซื้อแท้ เนาะนะครับก็ไม่ต้องห่วง license อย่างน้อยซื้อทีเดียวมันซื้อขาดนะครับมันไม่ได้ต้องซื้อแล้วต่อปีต่อปี
เออ ใช่นะครับ
เนาะ อะไรอย่างนั้น
คือแล้วเผลอๆอาจจะให้อัปเกรดฟรีเหมือนตอน Windows สิบมาใหม่ๆด้วย
อืมใช่อืมนะ
เออ นะฮะอ่ะแต่ แต่จะว่าไปนะ Windows สิบก็อยู่กับเรามาสิบปีแล้วนะ
เออถึงแล้วสิบปีโอ้สิบแล้วเหรอ
สิบปีเพราะเขาเปิดตัวประมาณสักกรกฎาคมปีหนึ่งห้า โดยประมาณ
อืม
นะครับก็คือหมดระยะ
อืม
support เนี่ยก็สิบพอดี
อ่า เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งผมดูก่อนหนึ่งห้าหนึ่งห้าคือห้าแปด
อืม
โอ้
อ่า
มสาม ตอนนั้นผมมสามเอง
ผมก็นานอ่ะ
โอ้ โหนานนะนานนาน
เออพี่มสามผมก็มสองไง
อืมห่างกันปีหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยผมก็เพิ่งขึ้นมสามเออเออ
เออคุณเพิ่งขึ้นมสามตอนนั้นนะผมช่วงมสาม
เออผมเพิ่งขึ้นนั่นแหละมสามเนี่ยเออใช่ใช่ใช่
เออ เออ นะ อะอะไรอย่างนั้นสิบปีนะเรามีความทรงจำกับอ่าตัวของวินสิบมาเนี่ยนะหลายคนก็คงมีความสัมพันธ์กับมันเยอะแยะไปหมดเลยอืม
อ่า นะผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ต่างกันนะฮะก็ลอง
อืม อืม
รำลึกหรือคอมเมนต์อะไรมาได้ว่า Windows สิบ นี้สร้างความประทับใจให้คุณมากน้อยขนาดไหนนะครับ
เออ
ผมเชื่อว่า Windows สิบ น่าจะเป็น Windows ที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง ถึงแม้
อืม
ไม่ได้ดีเท่าเจ็ดไม่ได้ดีเท่า เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
มันก็ดีในยุคของมันน่ะ
อืม
เออ
นะก็ถือว่านับว่าเป็นอะไรที่ดีในช่วงหนึ่งที่เราได้ใช้มันเนาะ
อืมครับ
ว่ากันไปนะครับ